Yeah, boy.
Another one.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับทุกคนแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาแนะนำวิธีการเล่นนาครอสใน patch ปัจจุบัน สายขึ้นดาบฟาร์ม สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วขึ้น Broken Spear เลย มันจะแรงขนาดไหนโหดมากไหมเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันครับ แต่อย่างแรกเนี่ยเรามาดูวิธีการฟาร์มการเดินเกมของนาครอสในช่วงต้นก่อนเลยว่าเดินยังไงเพราะมันเดินได้หลายแบบมาก เปิดมาสำหรับผมเนี่ยเวลหนึ่งผมอัพสกิลสองมาแล้วรีบโดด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 แล้วมายึดพุ่มตรงนี้ ถ้ามีโรมมิ่งหรือ mage เข้ามาเช็คเนี่ยเราจะกระโดดกลับไป buff ฟ้าทันทีนะครับแต่อันนี้ mage เขากับ roam เขาอยู่ตรงกลาง และลิงเขาเปิดตรงนี้นะครับจริงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำให้เข้าสักเท่าไหร่แต่ว่าออฟเราก็มากบเราก็มาแล้วเราก็มาเราก็แบบมีความหมาหมู่ในใจเราเกิดขึ้นมานะแบบเพื่อนกูเยอะนะครับต้องเปิดแหละแล้วก็กด punish พลาดครับชิบหายแล้วครับบอกเลยว่าชิหายไว้ปลวงครับเพราะว่าถ้าเราลาด buff ไม่ได้เราจะไม่สองพอไม่สองเราไม่มี skill หนีพอไม่มี skill หนีแล้วก็โดนแบบนี้แหละครับ <laughs> เรียบร้อย บอกเลยว่าเละนะครับเปิดมาต้นเกมเละครับโอ้โห เวลหนึ่งยังไม่สองยังไม่สองนะยังไม่หนึ่งนาทีเลยตายไปสองตัวแล้วทีมผมเละเทะแต่ไม่เป็นไรครับถ้าโดนแบบนี้นะครับให้เรารู้สึกเจียมเจียมนะครับแล้วก็รู้สึกขอโทษที่เกิดมาทันทีนะครับแล้วก็มาฟาร์มต่อเลยนะครับเพราะว่าโดนกระทืบไปแล้วนะครับสิ่งเดียวที่ทำได้คือทำใจนะครับแล้วก็ฟาร์ม buff ไปก่อนครับจริงๆเนี่ยถ้าเราเวทได้นะเอา buff แดงเสร็จปุ๊บเรากลับมาฟาร์ม buff ฟ้าตัวเล็กตัวเล็กแล้วก็ให้โรมมิ่งหรือ mage ไปกัน buff แดงแล้วก็ได้สาม buff นะครับแต่เกมนี้ชีวิตไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นครับโดนกระทืบครับก็เลยอ่าฟาร์มไปครับฟาร์มตะมุตะมิกระจุกกระจิไปนะครับแล้วก็นี่ฮะถ้าเราเวทเขาไม่ได้ครับสิ่งที่เขาทำหลังจากฆ่าเราก็คือกลับมาเวทเราคืนนี่แหละครับ ผมว่าพยายามจะตีเทนนะแต่เทนมันมี passive ครับแล้วมันอึดขึ้นเวลาเออเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็โดนกระทืบครับเรียบร้อย เอาละครับตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเราจะมาทำคลิปวิธีการเดินเกมแบบเวทป่าแบบตึมๆนะครับเรียบร้อยครับวันนี้เรามาดูคลิปการเดินเกมของนาคอสในเกมตามเปิดมาสองนาทีตายไปสองตัวกันดีกว่าครับอ่ามาครับก็โดนขนาดนี้เนี่ยลิงเขาน่าจะวิ่งเข้า buff แดงเราด้วยปะถ้าจำไม่ผิดนะครับ buff น่าจะไม่เหลือหล่อแล้วครับไม่เหลือแหล่ละก็สิ่งที่ทำได้นะครับโอ้เร็วมากปากแซบขึ้นมาทันทีสนุกจริงเขาดูสนุกสนานนะเออก็สิ่งที่ทำได้ครับก็คือฟาร์มครับฟาร์มสวนไปนะครับในตัวละครที่ mobility สูงและมีความสามารถในการเวท buff นะครับพยายามหาจุดผิดพลาดของเขานะครับอีกทีมให้ได้มากที่สุดแบบเนี้ยเรามอง minimap เนาะเดียวมะอยู่บนนะครับธานีหรือไอเทนอยู่ข้างล่างลิงอยู่ล่างนะครับอ่าเขาอยู่ล่างกันหมด buff แดงเขาเกิดครับดีแลกโผล่ล่างเทนโผล่ล่างลิงโผล่ล่างเรียวมะโผล่บนไฮยาเตะโผล่ล่าง ไม่มีใครกัน buff แน่นอนครับจังหวะนี้เวทได้เลยครับ เวท buff แดงไปเลยนะครับพอเวท buff แดงเสร็จเนี่ยนะครับถ้าเรามี buff ฟ้าผมแนะนำให้เวทรอบๆไปเลยนะ mana เยอะเวทรอบๆไปเลยนะครับหรือ mana เยอะเปิด dark ก็ได้แต่อันเนี้ยเราไม่เหลือ mana เลยเว้ยถ้าเราเข้ากลางไปตีโป๊ะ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  skill หมด mana หมดเรามาฟาร์ม buff ฟ้าช้าเพราะงั้นเนี่ยได้ buff แดงเสร็จปุ๊บเข้า buff ฟ้าต่อเลยก็ได้ครับหาเงินไปก่อนนะครับคือตอนต้นเกมก็ต้องยอมรับว่าเราทำระยำใส่ทีมไปจริงๆแล้วนะครับเราแบบเราชาติหมาก็เราตายเยอะเกินไปครับเพราะงั้นสิ่งที่เราจะชดเชยได้คือฟาร์มฟาร์มซ่อมไปก่อนหาเงินซ่อมไปก่อนแล้วก็พอมีจังหวะเราค่อยใช้จังหวะพวกนั้นอะในการเข้าไปสวนให้แบบสวยๆอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะทดแทนให้ทีมได้นะครับ combo ของเราก็อย่างที่ผมบอกไปในทุกๆคลิปนะครับ skill สอง หนึ่งที skill หนึ่งตีหนึ่งครั้งแล้วก็ skill หนึ่งตีหนึ่งครั้งเปิด ulti หรือว่าสอง หนึ่ง หนึ่งตีหนึ่งทีเปิด ulti นะครับแล้วแต่สถานการณ์เลยเนาะ หาไปฮะหารูฮะแอบดูที่รูเสียวฮะแอบดูที่รูเดิมประมาณนี้มีจังหวะก็เข้าไปล้วงเข้าไปเล่นนะครับหาจังหวะหาจุดที่ wave creep เขาอยู่แล้วเราก็เดินทำไปนะครับสำหรับการเดินเกมนาคอสมันจะเดินเขาเรียกว่ามันจะเดินไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่ถ้าเป็นตัวปกติก็คือฟาร์มสามกองแถบกลางฟาร์มสามกองแล้วก็เดินไปหาเงินตามเลนไปหาบวกหา fight เก็บ objective ถูกปะแต่นาคอสมันเป็นตัวที่แบบมันเห็นช่องว่างตรงไหนมันก็ไปทำตรงนั้นได้เลยครับอ่ามันเป็นตัวที่เร็วใช้คำว่ามันเป็นตัวที่เร็วแล้วก็ใน rank สูงแบบ Supreme ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบดาวเนี่ยเราก็จะเจอนาคอสบ่อยอยู่พอสมควรเลยนะครับอืม แต่เอาจริงคอนต้นผมไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะนาคอสรู้สึกเขาจะชอบเล่นลิงกันเยอะป่ะ เราเช็คพุ่มได้ครับถ้าใช้ skill โดนมีเสียงเนี่ยก็ฟันเปิด ulti ไปครับ สอง หนึ่งตีหนึ่งตี ulti หรือว่าสอง หนึ่งตี ulti แล้วก็หนึ่งออกนะครับแล้วแต่ว่าเราอยู่ในสถานการณ์ไหนนะครับ พยายามหาเงินครับเพราะตอนนี้เนี่ยสกอร์ทีมก็ยังดูตามอยู่นะครับชีวิตก็ยังดูบัดซบอยู่นะฮะ อืมสิ่งที่ทำได้ก็คือเล่นนาคอสพยายามที่จะเก็บ buff ฟ้าให้ได้ตลอดนะครับเพราะว่าตัวละครมันใช้ mana เยอะในการใช้ skill แล้วก็มันจำเป็นจะต้องมีลด cooldown เยอะด้วยนะครับอืม หาไปครับถ้ามี fight ก็หาบวกหาเปิดเนี่ย ไม่ฮะจับเปิดจับเปิดจับเปิดให้แบบสวยๆฮะเปิดให้แบบสวยๆเรียบร้อยฮะ ต้นเกมสนุกจังนะบอก สนุกจุงเบยต้นเกมก็จะทำให้เขาสนุกจริงๆนะครับ เปิดมาตายไปศูนย์สองสภาพยับแม่ยับอ่ะเปิดไปครับ skill หนึ่งที่ตีหนึ่งครั้งโปรเรียบร้อยนะครับประมาณนี้สำหรับการเล่นนาคอสต่อมาขออธิบาย skill แบบคร่าวๆจริงๆของนาคอสเนาะ skill หนึ่งครับใช้เคลื่อนที่ได้สองครั้งครับการใช้ skill หนึ่งครั้งแรกเป็นการ stun ศัตรูครั้งที่สองเป็นการเคลื่อนที่แล้วก็ทำ damage ไปยังจุดที่กำหนด skill สองครับกระโดดพุ่งครับเวลาพุ่งปุ๊บการโจมตีหลังจากนั้นของเราจะแรงขึ้นนะครับ ulti เวลาเปิดปุ๊บเนี่ย Judgment Blade หรือชื่อก่อนคือ Executioner Blade นะครับเปิดปุ๊บเนี่ยเราจะกระหน่ำแทง damage ใส่ศัตรูไปนะครับแล้วก็เอ่อจังหวะที่เราใช้ ulti เนี่ยเราจะต้านสถานะแล้วก็โดน damage เบาลงกี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไปเปิดอ่านกันเอาเองเนาะตรงนี้ผมลืมนะครับอ่าแล้วก็ passive อีกอย่างนึงครับจริงๆ passive นาคอสมีอยู่สองอย่างอย่างแรกคือถ้าใช้ skill โดนศัตรูหรือใช้ skill สองเนี่ยการโจมตีของเราจะเร็วขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะลืมไปหมดแล้ว เรียกว่าคร่าวๆเลยครับเอออธิบาย skill แบบคร่าวๆนะครับอ่าใช้ skill โดนศัตรูหรือใช้ skill สองก็ตีเร็วขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการโจมตีเนี่ยตีหนึ่งตีสองตีสาม เอ่อเวลาตีแบบตีปุ๊บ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 เนี่ยพอตีครบกำหนดเนี่ยมันจะงัดศัตรูให้ลอยขึ้นนะครับเนี่ยเป็นการยกแบบยกคล้ายๆใช้ skill หนึ่งแต่เป็นการตีปกติแล้วก็งัดศัตรูขึ้นนะครับ การโจมตีครั้งที่สี่แหละนะครับจะเป็นการงัดขึ้นแต่ว่าถ้าเราใช้ตีหนึ่งตีสองแล้วในตีครบแล้วใช่ป่ะแล้วดันไปใช้ skill สองเนี่ยมันก็จะนับ stack ตีใหม่นะครับ ตีโป๊ะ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 จังหวะหนึ่งสองสามจะสามจะยกจะยกยกไม่ขึ้นนะ น่าจะตีครั้งที่สี่นะโป๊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 ะอ่ะตีครั้งที่สี่แหละหนึ่งสองสามสี่ครั้งที่สี่จะเป็นการยก stun ขึ้น passive สองอย่างนะ ตีครบจำนวน stun ศัตรูกับใช้ skill อุ้ย ทุกคนว่านี่คือเรื่องจริงหรือจ้อจี้ทำไมผมกระโดดไปไกลจังวะ <laughs> bug เลยครับเมื่อกี้กระโดดไกลเกิน โอ้กระโดดไกลสุดใจฮะ นี่ฮะลองงัดตีปุ๊บ ulti Judgment Blade ครับดาบแห่งการพิพากษานะครับดาบแห่งการตัดสิน อืมเรียบร้อยฮะ หลังจากที่เกมนำไปเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือการแยกดันนั่นแหละอย่างที่บอกนะครับแยกดันทำ wave creep แล้วก็หาจังหวะบวกแบบสวยๆนะครับ อืม เนี่ยอย่ามองหน้าพี่ไม่ชอบ ซัดหมดซัดหมดไม่สนลูกใครตอนมีตังค์นะครับตอนจนก็ได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านขอโทษครับพี่ไปนะเออแต่พอมีของก็ใส่ครับใส่ไปเรื่อยๆครับ ตีแบบตีแล้วตีอยู่เราก็ตีต่อ แต่ก็ต้องระวังโดนลิงสวนนะครับจังหวะลิงสวนมันจะแรงมากนะโดนตบแบบปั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 บล่วงได้เลยนะเพราะตัวละครเราออกเป็น damage ล้วนนะครับอย่าลืมจุดนี้นะอย่าคิดว่าตัวเองนี่แข็งมากนะครับให้คิดว่าตัวเองเนี่ยบางมากเสมอนะฮะ แต่ก็ให้กล้าที่จะเล่นแหละนะครับคำนวณ damage ว่าแบบเฮ้ยเราฆ่าคนนี้ได้ก็ใส่เลยครับ สองหนึ่งหนึ่งตี ulti หรือสองหนึ่งตี ulti ออกก็ได้ เนี่ยเห็นปะ damage แม่งแบบโคตรจะแรงฮะ damage โคตรที่จะรุนแรงรุนแรง ตอนนี้แบบดาบคีผมยังไม่มาเลยปะตีไฮยาเตะเจ็บจัดนะเจ็บจัดเจ็บจัดฟาดไปหนึ่งทีแล้วก็ออกแบบดิจิตอล อู้ก็เปิดสวยฮะแล้วก็ฟาดต่อฮะฟาดต่อฮะฟาดต่อฮะโอ้ฟาดตู่ฟาดตู่ฟาดตู่เรียบร้อยประมาณนี้การเล่นนาครูด นาครูดใน patch ปัจจุบันในการลัดไอเทมจะเห็นว่าถ้าเราไม่ออกรองเท้าเนี่ยเราจะได้ damage มาค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่ารองเท้าราคามันเจ็ดร้อยบาทป่ะนะครับไอ้ราคาเจ็ดร้อยบาทของรองเท้าเนี่ยนะครับ <laughs> มันเอาไป มันเอาไปซื้ออย่างอื่นได้ดีนะครับมันเอาไปได้ Astral Spear แล้วป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องราคาเหมือนกันช่วงนี้ซื้อแบบซื้อตามความเคยชินนะครับ รอถ้าเขามาก็สองหนึ่งตี ulti สองหนึ่งตี ulti สองหนึ่งตี ulti แล้วก็หนึ่งออกนะครับหรือสองหนึ่งหนึ่งเลยก็ได้ถ้าอยากซัดนัวนะครับสองหนึ่งหนึ่งตี ulti ออก แต่คือถ้าเราสองหนึ่งหนึ่งเนี่ยระยะเวลาการโดน stun ศัตรูมันจะแบบหลุดง่ายไงเพราะหนึ่งมัน stun ได้แค่รอบเดียวนะครับ ตีแงบ ulti แป๊บ ยังไม่ทันสองนะครับตายซะแล้ว ตายซะแล้วเรียวมะเรียวมะตัวตึมเรียบร้อย แรงเนาะ แล้วแกจะแรงเพื่อ เก้านาทีครับ เขาเรียกสกอร์กลับตาลปูดนะฮะ ต้นเกมเขาเล่นผมว่าเยอะจริงๆฮะ เยอะมากครับต้นเกม เปิดมาไม่ถึงสองนาทีฮะหนึ่งนาทียังไม่ถึงเลยผมตายไปสองตัวปะจำไม่ผิด ตายเยอะจัดๆฮะ บอกเลยว่าตายแบบไม่พักครับตายไม่พักแล้วเธอรักเราไหมฮะอืมแต่ตอนนี้เริ่มมีของแล้วพอมีของก็อย่าลืมนะครับการทำหน้าที่ของตัวละครที่แยกดันได้เร็วขนาดเราก็คือการไปเก็บ objective ให้ครบเวลาเป็นฟาร์มป่าเนี่ยก็ฟาร์ม creep ป่าให้ครบนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ฟาร์มให้ครบแล้วก็เก็บ objective เคลียร์ wave creep นะครับเอา Dark Slayer อะไรเงี้ยเอามังกรเอาอะไรพวกเนี้ยเจอคนหลงก็ฆ่าแม่งนะครับประมาณนั้นเลยนะครับเป็นตัวละครที่จะบอกว่าเล่นง่ายไหมเกมนำมันก็ง่ายนะครับดูหล่อเท่ดูเป็นวีรบุรุษกอบกู้โลกนะครับส่วนเกมตามก็จะดูโง่ๆหน่อยนะครับสำหรับสายนี้เนาะ เนี่ยเจอหน้าก็ซัดนะฮะ ซัดคุณจริงซัดคุณจริง damage บอกเลยว่า damage รุนแรงเวอร์ สิบห้าสองสี่เลยครับ ยังไงคนละเกมฮะ ต้นเกมมาโดนกดเดากดเดาไม่หยุดไม่หย่อน ประมาณนี้ใครดูคลิปนี้อยู่ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมครับ ผมซัดคุณจริงนี่ซัดในบ้านนะ กบตัวตายตัวแทนผมเลยนะอันนี้ก็อย่างเหมือนกับคลิปที่ผ่านๆมานะครับกดมากับไออูชัยนะครับลูกเพจผมนะ พามากดเล่นนะพามากดพามาทำคลิปเสียว ประมาณนี้นะครับ ก็จะถวายหัวหน่อยนะครับก็จะมีโรมมิ่งถวายหัวหน่อยเกมนี้นะครับอืมแต่ถ้าไปกดโซโล่อาจจะแบบไม่ได้ถวายหัวขนาดนี้นะครับ หรือใน stream ช่วงนี้ใครอยากมาดูก็มาดูได้นะช่วงนี้ผมโซโล่ ไอ ดี หลักประมาณอยู่กี่ดาววะเจ็ดสิบกว่าดาวนะครับ <laughs> เจ็ดสิบกว่าดาววนไปก็ลองมองแมงวนไปวนมาอยู่นะครับ ฟาร์มเนี่ยแต่ก็แนะนำนะใครที่แบบอยากจะได้ดาวง่ายๆก็ไม่ค่อยแนะนำให้โซโล่สักเท่าไหร่นะครับแนะนำให้ไปกดสองกดสามกับทีมดีกว่ามันจะได้ดาวง่ายกว่าเยอะเลยครับแบบนี้ผมกดกับลูกเพจเนี่ย ต้นเกมเราโดนบูลลี่ ต้นเกมเราโดนบูลลี่จ้าเขาบูลลี่ผมเขาบอกสนุกจัง อันเนี้ยกดกับลูกเพจว่ามันดูง่ายไปหมดเลยนะครับแต่พอโซโล่เนี่ย คือแบบมันมันไม่ได้ลำบากที่ทีมเขาเก่งนะครับมันลำบากที่ทีมเราฮาครับเวลาโซโล่อะเพราะงั้นมันก็แนะนำว่ากดสามกดสองอะไรเงี้ยนะครับมันจะช่วยอุดช่องว่างที่จะเจอทีมฮาไปได้ไม่มากก็น้อยนะครับอืมก็แนะนำนะใครอยากได้ดาวหรือว่าใครอยากที่จะคิดว่าชีวิตตัวเองมีความสุขมากอยู่แล้วอยากที่จะเป็นทุกข์มากขึ้นก็ลองไปโซโล่ดูครับลองไปโซโล่ดูคุณก็จะได้ทุกข์มากขึ้นเลยนะครับอืม โอ้โหโดนลิงตีคริตีคริตีคริคริตังเมปรูมคริตังเมปรูม ประมาณนี้นะครับหาจังหวะถ้าเข้าไม่ได้เลือด low ก็วิ่งเข้าป่านะครับหรือวิ่งไปตามเลนเพื่อที่จะไปเคลียร์ wave creep นั่นเองนะครับจะได้เงินเยอะๆเลือดเยอะๆนะครับเห็นปะ ตัวละครของนาคอสมันเราใส่ดูดเลือดมาสิบเม็ดอะครับมันจะเป็นการดูดเลือดที่แบบยับมากอะ ยับแม่ยับมากการดูดเลือด เข้าไปเจอตัวก็ซัดฮะ ซัดให้แบบสวยๆสองหนึ่งหนึ่งตี ulti สองหนึ่งตี ulti ออกจบ เรียบร้อยฮะ ประมาณนี้กับการเล่นนาคอสใน patch ปัจจุบันสายลัดไอเทมนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรไปก็ฝากดูไว้กันด้วยนะครับเดี๋ยวไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ จบเกมแล้วเรามาดูในส่วนของรูนไอเทมพลังแฝงกันบ้างดีกว่านะครับว่าเล่นเป็นเซตไหนอะไรยังไงได้บ้างนะครับก็เซตนี้เรียกได้ว่าเป็นเซตที่ damage แรงที่สุดของนาคอสสำหรับการตีตัวบางเลยแล้วกันนะครับการออกไอเทมเนี่ยก็อย่างที่ตามชื่อคลิปนะครับเราจะออกเป็น Hunter Knife หรือว่าดาบฟาร์มเล็กก่อนหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเล่นตามปกติเราก็จะออกดาบฟาร์มกลางดาบฟาร์มใหญ่ใช่ไหมเร่ง damage ไปตี creep แรงขึ้นมีลด cooldown แต่เกมนี้ครับเราอยากที่จะแบบแรงสุดๆนะครับก็เลยขึ้นเป็นดาบฟาร์มเล็กเสร็จปุ๊บขึ้นเป็น Broken Spear เลยนะครับ damage มันจะได้ร้อยสิบแล้วก็เจาะเกราะตามเลเวลด้วยนะครับแต่ว่าการขึ้นไอเทม Broken Spear เนี่ยผมแนะนำนะ <coughs> ดาบฟาร์มเล็กเสร็จปุ๊บนะครับขึ้นเป็น Astral Spear ก่อนไอเทมชิ้นนี้ใช้ในการขึ้น Broken Spear นะครับแต่ว่าที่ขึ้นก่อนเนี่ยเพราะว่ามันบวก damage และบวกเจาะเกราะ เวลาขึ้นชิ้นนี้เร็วเนี่ยมันจะได้เจาะเกราะแล้วก็ได้ damage นะครับตี creep แรงขึ้นตีคนแรงขึ้นนะครับมันจะแบบเล่นสบายขึ้นนะครับประมาณนี้หลังจากนั้นก็ Broken Spear นะครับหลังจากได้ Broken Spear เสร็จปุ๊บก็มาออกไปในส่วนของ Soul Reaver ครับตามปกติเลยนะครับก็จะเป็นดาบฟาร์มแล้ว Broken Spear มีสองชิ้นนี้เนี่ยตัวบางๆโดนตีทีนี้ตัวสั่นเลยนะครับบอกเลยว่าแรงจัดๆนะครับ <coughs> หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ได้ไอเทมสองชิ้นนี้แล้วก็ตามปกติเลยครับ ขึ้น Oni Arm นะครับขึ้น Oni Arm ในการเพิ่มพลังโจมตีความเร็วในการโจมตีลด cooldown บวกเลือดนะครับหลังจากใช้สกิลการโจมตีปกติจะแรงขึ้นนะครับให้ใช้ควบคู่กับสกิลสอง หนึ่งตีหนึ่งทีเปิด ulti อะไรเงี้ยตัวบางก็ตัวสั่นตัวสั่นกันหมดนะครับหลังจากออกสามชิ้นนี้เสร็จปุ๊บนะครับผมมองว่าเราเนี่ยจะเลือกได้แล้วว่าเราเนี่ยอยากจะไปแรงคิหรือว่าแรง damage pure ๆถ้าอยากแรง damage pure ๆเนี่ยเป็น Fairy Tooth ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากแรงคีเนี่ยก็ขึ้นดาบคีนะครับดาบคีถ้าดวงดีๆตีติดคีเนี่ยมันจะแรงมากๆแต่ถ้าดวงไม่ติดคีเนี่ยก็จะวิบัติจังไรเขาเรียกว่าบรรลัยไส้ไก่มากๆเหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนอยากจะเห็น cri ก่อนหรืออยากจะเห็น damage แรงๆก่อนโดยที่ไม่ต้องอาศัยดวงนะครับสามารถเลือกได้เลยแล้วก็ใครที่ดูถึงนี้อาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่รองเท้าอะ รองเท้าอยู่ไหนพี่ ก็ถ้าเป็นเกมที่เรามองว่าเป็นเกมนำแล้วเราได้เปรียบมากๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องออกรองเท้าก็ได้นะครับ แต่ในเกมที่อีกทีม stun เยอะเจอโอมาเจอเทนเจอพวกแบบ stun เยอะๆแบบ stun จุกจิกแล้วเราแบบ skill play สู้เขาไม่ได้อะแบบเขาแบบโอ้ skill play โหดมากเลยครับพี่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแวะมา stun ผมไม่ได้เล่นเลย ก็อาจจะออกรองเท้ากันซีซีแล้วถามว่าแล้วออกชิ้นไหนพี่ พี่มึงให้กูออกชิ้นไหนก็ออกหลังขึ้น Broken Spear ก็ได้ครับ ก็คือเป็นดาบฟาร์มเล็กใช่ป่ะ Broken Spear เสร็จปุ๊บก่อนจะมาขึ้นเป็นดาบฟาร์มใหญ่อาจจะออกเป็นรองเท้ากันซีซีมาก่อนหน้าตรงนั้นก็ได้นะครับ เช่นเนี่ยออกมาตรงเนี้ยนะครับออกมาตรงเนี้ยแล้วก็ค่อยมาขึ้นเป็นดาบฟาร์มใหญ่นะครับจะได้แบบเล่นง่ายขึ้น แต่ว่าจะต้องบอกว่ามันก็เปลืองตังค์นะครับในส่วนของรองเท้าเนี่ยมันราคาตั้งเจ็ดร้อยบาทนะครับไอ้เจ็ดร้อยบาทเนี่ยเราเอาไปซื้อแบบ เอาไปขึ้นดาบฟาร์มเล็กไอ้ดาบฟาร์มกลางได้ชิ้นหนึ่งแล้วแล้วกำลังอีกนิดนึงเนี่ยก็จะซื้อลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ได้แล้วนะครับก็ชั่งใจดีๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่น safe นะครับประมาณนี้ ฮะหลังจาก <clears throat> ออกไอเทมนะครับก็อย่างที่บอก Oni Arm เสร็จปุ๊บจะดาบคีหรือว่าดาบแดงก็ได้แต่เกมนี้เนี่ยเราเน้นโชว์เท่เราเน้นแอคกีนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราแอคกีเนี่ยเราก็ออกเป็นดาบคีแล้วก็เป็นดาบแดงในชิ้นที่ห้านะครับชิ้นสุดท้ายเนี่ยถ้าอยากเล่นแรงขึ้นไปอีกนะครับโดยไม่สนใจว่าชีวิตของฉันจะเป็นยังไงเลือดฉันจะเหลือเท่าไหร่อาจจะออกเป็นในส่วนของมุรามาสะในการตีแท้งได้นะครับหรือว่าอาจจะออกเป็นทารอนก็ได้สำหรับใครที่แบบอยากจะตีเร็วตีดูดเลือดอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นเดอะบีทในการแบบดูดเลือดยับๆนะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าเป็นเกาะเกิดก็จะดีเนาะ เพราะว่าเซตไอเทมแค่เนี้ยคือถ้าเรารวยเร็วเงินเรามาเร็วเนี่ยตีแป๊บเดียวศัตรูก็ตายแล้วครับก็จะเป็นเซตนี้ที่ผมเล่นนะครับในคลิปคลิปนี้นะครับก็จะเป็นดาบฟาร์ม Broken Spear Oni Arm ดาบคริดาบแดงนะครับแล้วก็เกาะเกิด นะครับแต่ว่าตาม top เซิร์ฟเนี่ยจริงๆถ้าใครอยากดูอีกคลิปหนึ่งที่เป็นผมเห็นเขาเล่นเป็นเซตนี้เว้ยเนี่ย Oni Arm ชิ้นที่สอง หลายคนอาจจะคิดว่าพี่ทำไมถึงเป็น Oni Arm ชิ้นที่สองวะพี่ทำไมเดี๋ยวนี้เขามา Oni Arm ชิ้นที่สองกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับพี่นะครับก็ต้องบอกดีครับนาคอสเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ skill บ่อยถูกไหมใช้ skill บ่อยเมื่อก่อนเนี่ยนาคอสเล่นเป็นแบบไหนนาคอสเล่นเป็นแบบนี้เอ่อดาบฟาร์มเล็ก Spear Longitude ดาบฟาร์มใหญ่ได้ลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บไล่ตบโบบาโบบะแต่ patch นี้ครับด้วยความที่มันเป็น Broken Spear ครับมันเลยทำให้อัตราการลด cooldown เนี่ยต่อให้มีดาบฟาร์มสีแดงเนี่ยมันก็ยังลด cooldown ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์บวก buff ฟ้านะครับทำให้ลด cooldown มาน้อยความพลิ้วของเราก็จะลดลงนะครับก็เลยทำให้การออก Oni Arm ชิ้นที่สองเนี่ยฮิตมากขึ้นนะครับใครอยากดูคลิป Oni Arm ชิ้นสองก็คอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมได้ทำให้นะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมเล่นเป็นแบบนี้นะครับใครอยากดูก็คอมเมนต์แล้วกันประมาณนี้นะครับในส่วนของไอเทมเนาะโอเคต่อมาในส่วนของพลังแฝงครับเร่ง damage แรงสุดตามปกติ Shadow Blade ยิ่งพุ่งยิ่ง damage แรงเราพุ่งเยอะอยู่แล้วนะครับพุ่งเกินสามครั้งก็ได้ damage ปึ๊บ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 ตีขึ้นมาเนี่ยก็โบนัส damage มากขึ้นนะครับก็เร่ง damage Deadly Claw เด้ง damage นะครับเร่งเด้ง damage เลยเร่ง damage เออในส่วน Devil Awakening ครับเร่ง damage สกิลสองสกิลหนึ่งสกิลหนึ่งตีปุ๊บเปิด ulti ปุ๊บสกิลหนึ่งสกิลสองรี cooldown ใช้สกิลหนึ่งสกิลสองได้ต่อเนื่องอีก ยังไงก็เป็นพลังแฝงที่ดีที่สุดสำหรับนาคอสอยู่ดีสำหรับตอนนี้นะครับ Devil Awakening หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Act of Sacrifice ในการเร่ง damage แล้วก็ Holy Verdict ในการเร่ง damage เจาะเกราะนั่นเองนะครับ ในส่วนของ rune ครับ ตามปกติเลยนะครับ ผมจะใช้เป็น Rage Essence Reaver Dragon Claw นะครับ จะเป็น cri ดูดเลือดเจาะเกราะนะครับ จะเล่นง่ายมากๆในช่วงต้นเกมกลางเกม late game นะครับ โอ้ทำไมสเรทเราเยอะจัง ประมาณนี้นะครับ ทุกคนในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับ ในส่วนวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมใครยังไม่ชัวร์ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ประมาณนี้ก็ยังไงก็ตามเนี่ยขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ